อาตาหนูอยากดูกีฬา
ไหนยีราฟอยู่ไหน
นู่นน่ะนู่น
ป้าไม่เห็นมีเลย
นู่น
เออ
บักมองสิ
โอ้โหนี่ นี่อยู่ไหนตอนว่าตอมอยู่ไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
อัดวิดีโอไง
โอ้
โอ้ทำรายการไง นี่ไง น้องตอมมาดู ที่ซาฟารีเวิลด์ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้นี่ไงเขามีนกเต็มเลยเห็นไหมคะใช่ไหม
ตรงนั้นเขาจะมีกีฬาค่ะ
โอ้เขาไม่ยีราฟเหรอคะอุ้ยโทษโทษ
อ๋อ
นะคะงั้นเดี๋ยวป้าขับรถไปเรื่อยๆนะ
มันกินอาหารอยู่ค่ะ
ป้าขับรถไปเรื่อยๆนะ
ต้องดูกีฬาถ้ามันบินได้อยู่ สุดยอด
เต็มเลย นี่อยู่ซาฟารีเวิลด์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมซาฟารีเวิลด์นี่มีสัตว์เยอะเลยนะคะ
มันจะมีสัตว์เยอะมาก
อืม
เท่าไหร่เลยค่ะ
เต็มเลย ยอดเลย เขาไม่ให้ให้อาหารใช่ไหมคะ
แต่ให้มันกินข้าวอย่างเดียวค่ะ แต่ให้มันแต่ให้มันกินข้าวอย่างเดียวค่ะ
เขา อ๋อ
แต่มันจะขี้ได้ ขี้ได้เลยนะคะ ขี้ได้เลยค่ะ แต่ว่า <laughs> หมาลายเต็มเลยอะค่ะ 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 ลายกินแล้วมันเต็มมาก แต่หนูให้กล้วยมันมา ตลกดีมาก ได้เลยค่ะ นั่นแหละ ป้าป้า พ่อ
หืม
ต้องจอดทางนู้นนะคะ พ่อ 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 พ่อเขาบอกไม่ให้ขี่เหรอ ไม่ให้ขี่เหรอ
เขาบอก
บอก
ไม่ให้ ลงจากรถ
ไม่ให้ขี่ใช่ไหม
ค่ะ
ป๊าป๊าม้าลายมันวิ่งมาเลยอ่ะ
ม้าลายวิ่งเต็มเลย
วิ่งแก้นเลย วิ่งแก้นได้เลยอ่ะ
อี
เหมือนม้าเหมือนม้าเลยอ่ะวิ่งแก้นเหมือนม้าเลย
วิ่งเหมือนม้าเลย
ใช่ ตึกตึกตึกป๊าป๊า ป๊าป๊า
ค่ะ
ป๊าป๊ามันวิ่งเหมือนตึกตึกตึกมันวิ่งเหมือนม้าเลยอ่ะ
แล้วมันเป็นหมามันก็ต้องวิ่งเหมือนหมาสิลูก
เอาเหรอ
ค่ะ
เหมือนหมา
อืม
มันเดินเฉยๆมันยังไม่ได้เป็นม้า ตีกันไงตีกันอ่ะ ตีกันไง ป๊าป๊า ป๊าป๊า
อ่า
มันตีกันไง
ป้าเป่าแอร์เลย
มันไล่กันตีกันอ่ะ
อืม
มีขี้อยู่ในข้างในด้วย นกใหญ่มากเคยอ่ะ เคยมาตัวว่า มันบินไม่ได้อะค่ะนกสูงอ่ะ นกดำมันบินไม่สูงแต่นกมันสูงนะคะ นกดำมันสูงมากเลยค่ะแต่มันหนักแต่มันบินไม่ได้อะค่ะ
บินไม่ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่กระโดดมันจะบินไม่ได้ค่ะ พ่อ นกดำมันจะกระโดดมันจะบินไม่ได้พ่อ
นี่ตัวอะไรคะ
พี่โปโป
ไม่ใช่นี่แรด
ฮะ
แรด
แหละ
อืม
แหละ อะไรออก คืออะไรออก
หืม
คืออะไรออก
ก็แรดไงลูก
แรดออก
ค่ะ
เป็นลูกมีอะไร แต่ตรงนู้นมี แต่ในนี้มีมีก็จะสองคนแหละ แต่มันมันไม่มีติมนะคะแต่นี้ก็มี แต่นี้ก็มี แต่นี้ก็มีแต่นี้ก็มี แต่นี้ก็มีแต่นี้ก็มีแต่ก็นี้ก็มีก็นี้ก็มีอันนี้ก็มีคือนี้ มี ไม่มี
เต็มเลยลูกเห็นไหม
อ๋อ เหมือนซานตาคลอสที่มันขี่ได้อะ กว้างซานตาคลอส เหมือนเหมือนซานตาคลอสเลยนะ ที่มันจะบิวได้ มันถึงมันจะบิวได้ใช่ไหม
ใช่ซันตาคลอสเขามีกวางกวางตัวใหญ่ใช่ไหมลูก
ความตัวอย่างมันจะบิวได้
ใช่เขามาให้บินเต็มเลย
แต่มันบินไม่ได้อะ ความตัวเล็กมันบินไม่ได้หรอก ความตัวอย่างนี้ได้ ว้าว สุดยอด คือ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
แรด
ดูแล
แรดค่ะ
แหละ
แรด
แหละ ป๊า
ฮะ
อาป๊าอาป๊าฟังหนูพูดนะ
แรด
แหละ
จ้า จ้า
ป๊าป๊ามันมาทำอะไร นั่นเนี้ยมันมาทำอะไรมันยืนฉี่เหรอ
นั่นเดินฉี่ลูก
ยืนฉี่แล้วโอ้โห
ฉี่บ่อยนะ
ฉี่บ่อยจัง
นกนี่ฉี่บ่อยจริงเลย
อันนี้คือนกอันไหนอันนี้คือคนเข้าไปอ่ะ
เห็นเสือไหม โอ้ยเสือตัวใหญ่เลย
อ้วนมากอ่ะ อ้วน อ้วนเนาะ ป๊ามีอันอื่นไหม ไม่มีเหรอ มีไหม
อืม
มีไหม
นี่อะไรคะ
มันมีอันอื่นไหม
นี่สิ
มีเหรอ
ค่ะ
แต่ประตูมันอยู่ไหนอ่ะ
ใกล้ๆเลยตัวนี้ใกล้ๆเลยเห็นไหม ใกล้ๆเสือเลยเห็นไหม เห็นไหม
มันเข้ามาไหมอ่ะ
อืม
มันมาเข้ามา อ่ะ
ไม่เข้าหรอกเห็นไหม เนี่ยนอนเต็มเลยเห็นไหมนู่น เนี่ยใกล้ๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยค่ะ
กินคน
เห็นไหม
น
มันมองอะตอมแล้วอ่ะ
ป๊าป๊าหนีสิ
เอ้านี่ทำไมมันลุกมาแล้วเห็นไหม
มองใหญ่เลยอ่ะ
เออ
มองใหญ่เลยเอ้าป๊าป๊าอนุนนอนหลับอ่ะ
โอ้โหตัวมันใหญ่จริงๆเลยอ่ะ
ป๊าป๊าหนู มันนอนหลับไง มันนอนหลับ ป๊าป๊ามันนอนหลับไง
มันหาวด้วยลูกเสือตัวใหญ่มาก
มัน มัน
ดูเสือนี่ใช่ไหมลูกเสือตัวใหญ่มากเลย
ใช่ นี่สาวไม่ตีเหรอ สาวไม่เกี่ยวเปล่า
ไม่ใช่จริงๆเนี่ย จริงๆน่ากลัวมากเลย
จริงๆแล้วมัน
ใหญ่มาก
เอากูป๊าป๊าหนีสิ
เอาหนีเลยนะ
นี่เลย
มันกระดิกหางใส่ตอมแล้วว่ะลูก
ไปสิ
อ่าไปไปไป
ไปสิเขาบอกไปไป
เห็นไหมเนี่ยใกล้เลยเห็นไหมลูกเห็นไหม
มาใกล้เหรอ
นั่นไง
เอาขอโทษที่ก็ป๊าป๊าก็ไปดูอันใหม่
เฮ้ไหนดูสิ ใช่ปะ ให้เสือปะ
ใช่ ใช่ สวยอะ เออชนกับ
กลัวไหม
กลัว อันนี้